ก็จะเป็นพิมพ์จอบนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าจอบหูดัดนะครับ หูนี่เกิดจากการหล่อเป็นเส้นแล้วมานำมาดัด สังเกตดูรูจะไม่เท่ากันนะครับ ทุกองค์จะรูไม่เท่ากัน หล่อเป็นเส้นก่อน ขนาดขององค์พระนี่ก็คือองค์ใหญ่จะเท่ากับเล็บมือของผู้ชายนะครับ องค์เล็กก็จะเล็กกว่าเล็บมือ ซึ่งของทำเลียนแบบนี่ทำได้ไม่เหมือนเลยครับ ด้านหลังจะเห็นรอยตะไบ ซึ่งจะตะไบแบบ เก็บ แต่ก็ดูจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ นี่ครับรอยตะไบ เป็นพระเหรียญรุ่นแรกของประเทศไทยนะครับ สร้างประมาณปี 2400 ถึง 2405 โดยประมาณนะครับ ต้องชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ คือจอบเล็กและจอบใหญ่ ซึ่งหลวงพ่อเงินจอบเล็กจอบใหญ่เนี่ย การทำเลียนแบบเนี่ย ยังไม่ค่อยมีใครทำเลียนแบบกันนะครับ คือทำยากมากทำเสร็จแล้วรายละเอียดจะไม่เหมือนของแท้ เพราะพวกนี้เกิดจากแม่พิมพ์ เกิดจากการหล่อแบบโบราณทั้งสิ้น การดัดหูแบบโบราณนะครับ ที่บอกจะเห็นรอยปิงรอยปิงก็คือจะเกิดรอยปิงจะอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ตรงบริเวณหูที่ติดกับขอบด้านหลัง เขาเรียกว่ารอย นี่นั่นแหละครับรอยปิง ที่ติดอยู่ตรง ด้านหลัง ด้านบนที่ติดกับห่วง คือรอยปากปิง ซึ่งของเลียนแบบทำไม่ได้นะครับ แล้วดูรูดูการดัดออกมานี่ไม่สวยนะครับ ของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่ง พวกที่ทำเลียนแบบเนี่ย ส่วนมากก็ทำเฉพาะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ พวกจอบนี่ทำไม่ได้นะทำได้เหมือนกันแต่ทำไม่เหมือนนะครับ อันนี้ดูรอยหลังปิงอีก อันนี้กล้องเห็นไม่ชัด ทำไงจะเห็นชัด กลับข้างแล้วกัน อันนี้ก็คือติดคือเราไม่เห็นรอยปากปิงนะครับอันนี้ เป็นการดัด พอดัดมาแล้วเนี่ย หูจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับ ทุกองค์จะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวหมด นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหูหล่อ คือหล่อแล้วได้หูพระเลย นะครับ คือหลวงพ่อเงินจอบเนี่ย จะมีสองชนิด คือหูดัด และหูหล่อ ซึ่งเซียนพระเนี่ยเขารู้จักกันดีครับ แต่เขาไม่พูดกัน นะครับ แต่ของเราเนี่ยคือ PrasomdetThai เนี่ย เอามาให้ดูให้ผู้มาบอกมาพูดกันเลย ให้มันรู้แล้วรู้แล้วรู้รอดไปเลย ไม่มีการแบบว่าไม่พูดไม่บอกนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหูหล่อแล้วกัน